ปลายปีนี้นะครับจะเข้าสู่ภาวะเอลนีโญ ซึ่งเราคาดว่าฝนจะน้อยลง ซึ่งในฤดู
สู่ฤดูฝนครับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยจะพัดมาจากมหาสมุทรอินเดีย กลายเป็นว่ามหาสมุทรอินเดียเองในปี
จะน้ำสูงกว่า upper blue curve เนี่ยก็มีแค่เพียงหนึ่งแห่งก็คือที่กิ่วลมนะครับ แล้วภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็หนึ่งแห่งคือเขื่อนสิรินธรตรงนี้นะครับทำให้ในเรื่องของปริมาณฝนจะลดน้อยลงนะครับ มีแนวโน้มใน
กลางเดือนมิถุนายนไปถึงกรกฎาคมเนี่ย
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่เพื่อจะไม่ให้เกิดผลกระทบที่จะเกิดความรุนแรงนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับณขณะนี้เนี่ย
ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาครับสไลด์ต่อไปเลยครับ เอ่ออันนี้ฝนตกน้อยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยก็ต้องระวัง สองถึงสาม ปีต่อจากนี้ไปสักต่อเราค่อนข้างกังวลครับ หาก การที่ไม่มีลมนะครับจาก ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นรายเดือน สีเขียวคือมากกว่าค่าปกติ พื้นที่สีน้ำตาลคือน้อยกว่าปกติ เราพบว่าเดือนมิถุนายนครับ เดือนกรกฎาคม
ในช่วงปลายฤดูฝนให้มากที่สุดนะครับ โดยที่มีการกำหนดแผนในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำของเขื่อนอ่างเก็บน้ำต่างๆนะครับที่
โดยที่เรานะครับภายใต้การทำงานร่วมกันของสองหน่วยงานเนี่ยเราเอาผลนะครับของทั้งสองหน่วยงานที่คาดการณ์
ครับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติโดยท่านเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติท่านดรสุรศรีกิติมงคลนะครับ
ไอโซของโนอานะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นการ ตามข้อมูลของนะครับน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงว่าอ่างขนาดใหญ่เนี่ยจะอยู่ในภาคเหนือตอนล่างนะครับกับภาคกลางทั้งหมดหรือในเรื่องของสถานการณ์ที่จะเกิดเป็นเอลนีโญด้วยตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มีปริมาณน้ำเก็บ
ขออนุญาตเรียนให้ทราบต่อไป กลับมาเรื่องของการ ใช้น้ำของพี่น้องประชาชนให้เป็นน้ำอุปโภคบริโภค ทางทางการประปาทั้งสองการประปาก็เรียนให้ทราบแล้วนะครับว่ามีแผนที่จะรับมืออย่าง
ท่านในยามที่ได้เกิดภัยพิบัติต่างๆทุกรูปแบบ และก็ตามแนวคิดต่างๆตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กรุณาเกริ่นนำมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ครับ ซึ่งในหกมาตรการนี้บางมาตรการใช้เวลาเหลือเกิน นะครับ วางท่อสูบหน้าโอ่ง
พวกท่านทั้งหลายก็คงจะทราบดีว่ายามใดเมื่อเกิดภัยพิบัติประเภทต่างๆไม่ว่าจะเรื่องของน้ำท่วม แล้วก็ในระยะหนึ่งเดือนที่
เสี่ยงปานกลาง เจ็ดพันหนึ่งร้อย หมู่บ้าน เสี่ยงต่ำ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก หมู่บ้าน ซึ่งผมคิดว่า